อยู่ครับ วันนี้
มาแล้วครับปลาตัวที่สองของเรา สวิงอยู่ไหนสวิง
หนู คุย
อัดไปจานอัด จานโอมอัดไป เขายัง ปลาอะไร
อุ้ยอีกา
ฮะ
อีกาใหญ่ โคตรใหญ่เลย
เหรอยืนห่างๆมายืนออกมานี่เดี๋ยวหล่น เอามายืนห่างๆนี่
อีกา
กาใหญ่ ยืนห่างๆถอยออกมาถอยมาถอยมา
อุ้ย อุ้ย บาดมือกูเกือบบาด
ถอยออกมาที่ถอยออกมาก่อนถอยมาอีก ไม่ต้องไปใกล้มาก
เฮ้ยตั้ง
เอามา อุ๊บ ใจเย็น มาแล้วมาแล้ว หอบหอบหอบ มันแอบกินอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าอีนิน
มันแอบกินอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มาแล้ว
มาอีกทีนึง ตักก็ตัก อึ๊บ เข้าสวิงเข้าสวิง
เย้ สำเร็จ ใหญ่อะตัวใหญ่อะ
ใส่ได้อยู่ ใส่ได้ใส่ได้
สำเร็จเว้ย
เอา เดี๋ยวปลดเบ็ดดีๆปลดได้ไหม
โอเค
ครีม เหนื่อยว่ะพันกันมั่วไปหมดเลยดูดิ กินตัวก็พันตัวโอ้ย
ไหนยี่สกอ่ะ
แม่บอกมียี่สกเดี๋ยวรอยี่สกต้องรอ ออกไหม บีบแรง กินเม็ดโฟมนะครับเหยื่อผสมฟิชคิลเลอร์เข้าไป
ใส่ทู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
อยู่แล้วก็ เบ็ดเบอร์
เบอร์ 10
11
เบอร์ 11เดี๋ยวดูปลาดิอุ้มดิโอ้โห อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยโอ้โห สู้กันสู้กันระหว่างอาจารย์โอมกับปากกาแพ้ที่ไหน
แพ้คุณช้างตกปลา
เหยื่อ
ฟิชคิลเลอร์
สุดยอดเดี๋ยวถ่ายรูปครับ